ระวังนะ เดี๋ยวปักรุดให้ลองดู บางทีฟลุกนะเดี๋ยวปักรุดนะจริงมัน แต่มันไม่พอนะจริง จริงมันจะ ไม่รู้เลย
เฮ้ย
ไป ต้องตัดด้านล่าง
ดูตัวใหญ่เลยโอ้ ตัวใหญ่อยู่
จะต้องตัดที่เส้นสองเส้นข้างล่างกัน ตัดกลางแล้วก็ตัดข้างล่าง
พี่ระวัง มาแล้วเขียวไปนู่น ไปเร็วไปนู่นไปนู่น
เฮ้ยเฮ้ย
เกรงเน่นเนี่ยเกรงเน่นเนี่ย
เดี๋ยวออกตรงนี้
เดี๋ยวเน่นเขาแทนหน่อย
ถ่ายรูปเหรอ
เออ ถ่ายรูปพอ
ถ่ายรูปปูนี่
หมัดตัวเน่นเลย
ถ่ายรูปแกะๆ
นี่ถ่ายได้ใจเย็นๆใจเย็นๆถ่ายก่อน
มัน
เดี๋ยวตอนนั้นค่อยถ่ายทีนึง
ออกก่อน เดี๋ยวมันเริ่มไปไม่ออกที่นะ
โอเคครับได้ครับผม
ครับปล่อยแล้วครับไปลุกไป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  ตามันแดงนะไปเออรู้แล้วไปไปลูกไป ไอตัวนี้ตาแดงละเออ
เอาปล่อยแล้วปล่อยเดี๋ยวมันไปเอง
อันนู้นเป็นปูไทยนะครับ
อนุปูไข่
ระวังนะครับ
ผมก็ต่อน้ำครับ ปูไข่จะแพงว้าเนาะ
โอ้เขาบวยครับพี่โอ้โห
โอ้โหโอ้โหบ่อยครับที่เป็นนะครับ เอาหมดเลยเพชรนะ
2 โล
นี่น้ำหนัก 2 โลประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มน้ำหน่อย น้ำอีก เดี๋ยว เอาตัดน้ำก่อน
อันนี้ลดอีกได้ไหมอะครับ
นี่เราไม่ได้แล้ว ตามใจตัว
คือเป็น
เอาเขาไปตุ้มหมดเลยนะเขาไปตุ้มเลยนะ
เอามาเอาตรงนี้เอามาดูเอาที่เป็นหมดเลยมันไม่เป็นมาเลย2 โล 2 2 โล 2
อันนี้โลเท่าไหร่นะครับ200นะครับ 207
270
207
นี่ไอ้นี่ของผม ไอ้
แล้วก็อันนี้อีกนะครับตัวอีกนะครับ
ได้ไอ้กิน ไอ้อันนี้2 โล 6ใช่ไหม
อันนั้น2 โล 6
2.6 6 120 2 222 207
ลดไม่ได้แล้วเหรอครับ
กี่ละฮะ เอาหมดไหม
เอาหมดเลยเอาหมดเลยให้เท่าไหร่อ่ะอันนี้
120 บาทเลยเอา
อะไรนะครับ
310พอ
เอา310 บาทพอนะเอาหมดเลย
ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับเราได้มาปล่อยปูดำนะครับปูทะเลนะครับ ก็ได้บอกญาติธรรมได้ร่วมบุญกันมานะครับ ก็เป็นจำนวน 16.5 กิโลนะครับ
เป็นเงิน 6,300 บาทครับผม
เงิน 6,300 กว่าบาทนะครับแล้วก็ 6,300 นะครับเขาคิดให้นะครับก็ เราก็เกือบเหมามาทั้งหมดนะครับ ก็ได้ตามยอดนะครับ ก็ให้ทุกท่านได้น้อมจิตนะครับที่ร่วมบุญกันมานะครับ ได้ อนุโมทนาบุญได้ทุกประการนะครับ ทั้งคนที่ได้ร่วมบุญมาและไม่ได้ร่วมบุญนะครับ ได้ อนุโมทนา ให้เขาได้อยู่รอดปลอดภัยนะครับแล้วก็จะได้อานิสงส์เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับก็ให้ทุกท่านน้อมฝากกระแสบุญนะครับ ไว้กับ ปูที่เราจะมาปล่อยตรงนี้ให้อยู่รอดปลอดภัย ตราบจนอายุขัยของเขาอะนะครับ ก็ตั้งจิตนะครับ เดี๋ยวขออาราธนาบารมีก่อนนะครับ นะโมสามจบก่อนนะโมสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยวอาราธนาก่อนนะ ข้าพเจ้าทั้งหลายนะครับ ขออาราธนาบารมี กำลังสมเด็จองค์ปฐมนะครับบรมอาจารย์พระจนถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันทุกๆพระองค์นะครับบารมีพระ ปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะครับบารมีพระธรรม บารมีพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายนะครับบารมีพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลายนะครับ คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆต่อกันมานะครับมีหลวงปู่พระครูเทพรุ่งอุดรหลวงพ่อ ปานวัดบางลำพูหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนะครับหลวงพ่อเล็กหลวงพ่อองค์อาจนะครับ ตลอดจน หลวงปู่ศรีมั่นนะครับหลวงพ่อทั้งท้าย แล้วก็ตลอดจนหลวงตามัดที่สุดนะครับ ได้โปรด อาราธนานะครับต่อหลวงปู่ดูนะครับ ได้รวบรวมบารมีทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนะครับและบุญของข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้กระทำไว้ดีแล้วนะครับ ได้สร้างรูปองค์ รูปพุทธธรรมสังฆะรูปลักษณ์ ไตรลักษณ์ทั้งหลายนะครับ ลูกแก้วจักรพรรดินะครับ ที่ได้ฝากไว้กับ ในพระพุทธศาสนานะครับ ได้กระทำความดีทั้งหลาย บุญกุศลนี้นะครับ ก็ขอหลวงปู่ดูนะครับได้โปรดรวมกำลังบารมีนะครับ ได้ครอบวิมานให้กับปูน้อยใหญ่เหล่านี้นะครับ แล้วก็สัตว์ทั้งหลายที่เราได้เคยปล่อยไว้นะครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมปล่อยนะครับที่วัดโคกเกี้ยวนะครับ ขอเทพเทวาทั้งหลายนะครับ เจ้าภูมิเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ และเจ้าทะเลนะครับ และท่านเจ้าวัดนะครับ ที่อยู่ณที่นี้ช่วยปกปักรักษา ดูแลปูทั้งหลายที่เราได้ปล่อยในวันนี้นะครับ ให้อยู่ รอดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะครับ ให้มีชีวิตจนอายุขัยของ ตัวเองนะครับ แล้วก็ได้โปรดดลใจถ้าหากว่าจะอยู่ในบริเวณที่อันตรายก็ให้กลับมา อยู่ที่ปลอดภัยด้วยอย่าให้ใครมาทำร้ายได้นะครับ และข้าพเจ้าขอบารมี ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่นะครับท่านพญายมราชจงเป็นสักขีพยานบุญนะครับ แล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้นะครับ ขอให้ทุกดวงจิตทุกรูปทุกนาม ได้อนุโมทนาบุญทุกประการที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้พึงกระทำ ในวันนี้นะครับ และก็บุญกุศลนี้ก็ตามอานิสงส์นะครับ ที่หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนะครับ ได้กล่าวไว้นะครับ ว่าถ้าหากว่า มีการเจ็บป่วยนะครับ หรือว่ามี ไม่ถึงอายุขัยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นโรคที่เกิดจากเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะครับ ก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้มาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้นะครับ เพื่อให้ พวกเราได้มีชีวิตที่จะสุขภาพแข็งแรงนะครับ เพื่อที่จะทำคุณประโยชน์ให้พระพุทธ ศาสนาสืบต่อไปนะครับขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาด้วยนะครับ หรือว่าพระคาถาจักรพรรดิเพื่อ ครอบวิมานให้กับ ปูเหล่านี้ให้จบนะครับ
นะ
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันธังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวารีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวารีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวารีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส
พุทธังอนันตังธัมมังจักรวาลังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุพุทธังอนันตังธัมมังจักรวาลังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุพุทธังอนันตังธัมมังจักรวาลังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุ โอ้ยขนลุกเลยครับ
มาเดี๋ยวผมบอกให้เปิด
เดี๋ยวมาร่วมปล่อยด้วยกันนะครับทุกท่านเนาะ
นะครับ
เอา ตัวอย่างการปล่อย
เอามีมันนะครับ เวลาปล่อยเดี๋ยวให้มันเดินเองก็ได้นะครับนะ
มันเดินลงน้ำไปเลย
เดี๋ยวมันเวลาปุ๊บ
มันโดดเองเลย
มันโดดเองเลย
มันโดดเองเลยครับ
ตัดเสียงอย่างเงี้ย
เอาเลยเอาเลย
เวลาจะจับตรงนี้นะครับ
เอา
ระวังนะครับ
เดี๋ยวให้ปิดนะเดี๋ยว
นี้ครับ
เอาเชือกมัดก่อนนะ
มันจะมาซ้าย เอาอะไรนะครับ เดือนแล้ว
อุ้ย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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปเลย
ครับเดี๋ยวมันลงเองได้เลยครับไม่พือครับ
ดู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 
ใครคือให้ลูกพี่นะไม่พือครับไม่พือไปได้นะครับระวัง
ตัวเล็กๆตัวเล็ก
ระวังนะครับ ระวังนะครับ
ตัวใหญ่จะเกินไปก่อน
ๆตัวอย่างเอาตัวอย่าง
ถ้าเกิดสดตัดไม่หมดนั้นอย่าให้เชือกมันลงไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมันจะลงไปทางเชือกนั้น อันนี้ครับโอเคครับ
อ๋อ
ให้มัน
ดู
อันนี้ครับ
ระวัง
อันนี้ครับ
ขีดไปเลยนะ
ขีดไปด้านนู้น
วันนี้ก็โซ่วันนี้ ก็โซ่ไปนะครับมา ไปเอาไปเลย
ระวังนะครับ
เอา ไปเลยไปดิเอาไปเขาปล่อยแล้วไปเลย
เราอย่าไป
ไม่ต้องสู้
นั่นมันนะ ระวังเอาเลย
ไป รู้เลยว่า
ตัดตรงนี้ก่อนใช่ไหม
เล็กดีไหม
เอาตัวเล็กก่อนเอาตัวยางก่อน
ระวังนะครับ
เอาตัวเล็กก่อน
รู้สึกว่า
แกเราอะ
เราระวังไอ้ ตัวมันด้วยนะ นั่นได้แล้วเบอร์
ตรงนี้ไปเลยครับ ระวังนะครับระวัง
ตรงนี้เหรอ
คน
ตัวใหญ่
ระวังนะครับ
คนนาน
ทำไมเขาโซ่อย่างตัวนี้
ได้
โอ้ยโอ้มัน
ระวังนะครับ
เองเลยเนาะเดี๋ยวดูไป
ไป
เอาก้าบินมัน
ใช่มัน
เดี๋ยวลองดู
ไปท้ายฟังที่อะไร
เอาตัวเล็กก่อน
เอาพี่ตัว
ที่ถ่าย
เดี๋ยว น้องโอลองดูก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
แป๊บนึง
เอาไปแล้วไปแล้ว
ตัวนั้นโซ่อย่างแรงเลย
พี่
ผมต้อง
พี่ต้องถือฝั่ง
ตัวนี้ก่อนเหรอ ต้องเอานี้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยก้างมา
ระวังนะครับ
อุ้ย
อ๋อนี่อันนี้ก็ได้ครับ
เอาขามันนะลูกเดี๋ยวตัดขา
เดี๋ยวลองค้าง
ลายเป็นลาย
ถ่ายไปได้เลยครับผมเป็นรูปธรรมดาเลยครับ
ที่ขา
เดี๋ยวนะ
ที่ขาที่
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เพราะที่ขาแน่น
ที่ก่อน
ระวังมันโดนหนีบระวังหนีบนะครับ
ระวังนิ้วขามันนะ
พี่จับ
เนี่ย
เดี๋ยวมันไปเอ้ยเรือ
เหรอ
ปล่อยปูปล่อย ปลายังเยอะมากเมื่อกี้ติดเกียง
เล่นจังอ่ะ
ไม่มีเลย
ครับผม
ไปเองโอเค
โอเค
เดี๋ยวก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ระวังนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
ระวังนะ
เดี๋ยว
มันจะรีบตูดเลยเนี่ย
เอาไป เดี๋ยวให้มันไปก่อนผ่านอันนี้
ระวังครับระวัง
มาลงมา
พี่แขน
เอาโดดน้ำไปเลย
เลยก็ไป แต่พอแก่ๆนี่ก็จะไม่ไป
ระวังนะครับ
เอาลองดู
ไม่จริงค่ะ
เอาไปเลยเอาเลย
ไป เร็ว ไป พูดถึงว่าหลบๆนี่มีอวนไม่เลย ตรงนี้ก็ยังตัว
ก็มีนะคะ
ระวังนะครับ
อยู่ตรงนี้นิดเดียวนี่ขี่รถมันจะมีลากหูลากหูใช่ไหมขี่รถคันที่ดำลากหูช่วยขีดข้างเรา ผมก็ขี่หลับตามน้องอะไรอย่างเงี้ยเค ถึงหรือว่าโหลดจากกันเหนือเลยเมื่อกี้คือมาทางเดียว แต่พอคนสร้างเดียวเขาเลยรถคันที่ดำแต่รถคันที่ค้าเขาเองเขาเลยไปไม่ได้
ไปตามขั้นของใครไป
ตามที่ดำไปอดอยู่หลังเอกเลยถึง เราแบบนี้ตามรถ
ไหมครับ
ตามรถเครื่อง ซึ่งว่ามันเดี๋ยวมาด้วยกันก็เลย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
อยู่นิดเดียวเอง แต่เคยดู EP แล้วไงมันจะมีความวุ่นวายอยู่ในตัว
จับที่ครับข้างหลังนี่ครับโอ้ย
คนละอย่างกันเลย
เดี๋ยวระวังมา
เอาไหม สักตัวไหม เดี๋ยวสักทีจะบัตรหลุดไหมลองดู เมื่อกี้ฟลุกนะที่บัตรหลุดนะจริงๆมันนิบเลยมันไม่ปล่อยนะจริงๆจริงมันจะ วิ่งไปดูเลย
เฮ้ย
ไป ตัดด้านล่าง
ระวังนะครับ
โอ้ตัวใหญ่เลยโอ้ตัวใหญ่อยู่
คือต้องตัดที่เส้นสองเส้นข้างล่างกัน ตัดกลางแล้วก็ตัดเส้นข้างล่าง
พี่ระวัง มาแล้วเขียงไปนู่น
ระวังครับ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
ระวัง
เดี๋ยวไปเองไปเอง เอาโดนเลยครับ เดี๋ยวมันจะกระโดด เอาไปเดี๋ยวมันว่าสูงเกินไปเดี๋ยวมันค่อยลง
โอเคถ้าตัวนี้เหรอ
ระวังครับ
ตัวนี้จะไหวไหม
เอ้ย
มันลงยังไงเดี๋ยวมันอย่างนี้เนี่ยนี่ระวัง
เกล้งเน่นเนี่ยเกล้งเน่นเนี่ย
จะถ่ายให้ฉันรูป
เดี๋ยวออกตรงนี้
กล้องเป็น
เดี๋ยวเน่นก็เต้นเดี๋ยว
ถ่ายรูปเหรอ
เออ ถ่ายรูปพอ
ถ่ายรูปปูนี่
หมัดตัวเน้นด้วยนะ
ถ่ายรูปแกะๆ
นี่ถ่ายได้อะไร
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะ
ถ่ายก่อน
อ้าว
โอ้ต้อง
เฮ้ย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 
ว่าสัตว์
ระวังครับ
เดี๋ยวมันไป
เดี๋ยวตอนนั้นค่อยถ่ายอีกทีนึง
เอาก่อน ถ้าเกิดมันล้มลงไปไม่ออกที่นะ
โอเคครับได้ครับผม
ครับปล่อยแล้วครับไปลูกไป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  นี่ตามันแดงนะไปเออโลเลยไป ไปลูกไป ไอตัวนี้ตาแดงละเออ ลอยน้ำ
เขาควบคุมของ
ระวังนิ้วมันนะ
เดี๋ยว
โอ้ดาวิชำนาญแล้วนะ
เออ
โอ้โอ้ อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่ มาก
ระวังครับ
ระวังระวังระวัง
เอาแกถ่ายอีกตัวถ่ายที่นี่
เดี๋ยวนะคะใจเย็นๆค่ะ
ระวังระวัง
อ๋อนี่ปูไข่อันนี้ปูไข่
เดี๋ยวได้คีบก่อนคีบก่อนเด้อ คีบก่อนคีบก่อนมันเริ่มวุ่นวายแล้ววะ มันเริ่มวุ่นวายแล้ว
ระวังครับ
โอเค
มานี่มานี่
มาเอานี่
มานี่มานี่เจ็ดกีบเองนั่นไม่โอเคนั่นนั่นนั่น
ตัวชีวิตของปู
ไอ้ยะ
เร่งมา
อันนี้ปูไข่ เดี๋ยวมันไปเอง
โอ้โห
เออเออ
ระวังนะระวังนะ
เอา
ระวังระวังระวัง
ทะเลอยู่นู่นทะเล อ้าว
เอาเลยนะ
อย่า
มันมีเสียงคู่กันลงไปไปไปมันมีเสียงคู่กันนะ
ไม่ใช่
อย่าหยก
ไม่ใช่
เดี๋ยวโดนตาม
เราหนีปูตก
มันมีเสียงคู่กันเมื่อกี้ผม
เอาปล่อยแล้วปล่อยเดี๋ยวมันไปเอง
ตรงนี้มันเจอแต่สัตว์นะเฮ้ย
เอาโอไหม
ช่วย
เอาไหมเนาะ
เรียกเอาไหม
เอาเลยเอาเลย
สู้สู้ตัวเล็กกันตัวใหญ่
โอเค
ตัวใหญ่นี่เอาไปลูก นี่คือเตรียมโลเลย อันนี้คือโลเลยเจอกันหลายรอบแล้วไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ย ไม่ยอมไปเว้ย อยู่กันพวกนี้แต่แน่นอนยิงตายมาเลยไหม ไม่ยิง
ไม่มีตัวตายสักตัวพี่มาไหมครับ
ฟัง
มีพอเล้ง พอเล้งถึงมีหายใจ
โอ้ยมันฉีดน้ำมันฉีดน้ำ
อย่าเลยไปตายกันตรงนั้น
ฉีดน้ำมันเนี่ย
ตัวนี้เราระวัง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 อันนี้ตัวนี้เรา ตัวนี้เราตัวนี้เราเอาหายตองแล้วหายตองหายตองหายตองเอาเลยเลย
สู้
ระวังระวังมันยิบนะ เฮ้ยก่อนระวังระวัง เนี่ยเอาเลยก่อนเลยก่อนไปเลยก่อนไปเลย โอ้โหกับเล็กจริงมันกันโอ้โหสุดยอดเลย
เจ๊ตัดเร็ว
เลย
มาที่มือเออ
ขนมปัง
ได้ไหม
เดี๋ยวมันมีตัด
มาตรงนั้น
เนี่ยตัด
เออ
ตรงนั้นเดี๋ยว มันมา
จับไว้
เดี๋ยวนะ
เอาเรานี่
จะออกนะ
เจ๊มันก่อน
โอเค ไปทางโน้นจ้ะ
ไป
สู้อ่ะสู้
ไปไป
เดินไปทางโน้นเดินค่ะเออเดินไปเดินไป
ไปเดินไปเร็วเดินไปเร็ว
อ๋อ ตื่นเต้น ก็ตก
นี่ยอมแล้วเหรอ ก็อีกเรื่องเรียนยอมเหรอ ตามเอามาทางไหนตลอดเลย
เหมือนขามันจะเป็นอะไรมันจะหลุดอ่ะ
อ๋อมันหลุดแล้วมันคงรัดกันแน่นอ่ะไม่มันคงรัดกันแน่นนะ
ขนาดมันแสดงเลยเราอ่ะ
ตัดตรงนี้เลยจะดู
ลงไปละ
ไม่ที่สอง
อยากกดนะ
นั่งเมื่อย
ระวัง
นั่งร้อง
เออหนังได้กับเปียกไปเลย
แล้วบอกไม่ได้ทำอะไรพี่นะ
อาจจะแน่นไงแน่น
ไป อี
เดี๋ยวมัดที่ครับ
ตัวนี้เบิด
มันจะกระโดดไปเองเนาะมันรู้เลย ไม่เดี๋ยว
เขาไม่ได้ลงมา
ให้มันโดดลงมันโดด
ไม่กล้าโดนแล้ว
เฮ้ยแต่มันโดดเป็นนะมันแบบมันโหลเลย
มันโหลมันโหลมันโหล
บอกว่าโดดเป็นเผือ
โอเค
เดี๋ยวนะ
สวนเลย
ระวังครับ ตัวนี้ที่แบบ
เรียนสะบัดเลยเมื่อกี้
เอาของไอ้ตัวนี้ที่เอา
เมื่อกี้หนีบนิ้วเนนเหรอ ลูกเนนเมื่อกี้หนีบนิ้วเหรอ
เจ็บไหม
เหรอเจ็บไหม เจ็บไหม
โอเคครับได้ครับ
เจ็บจะหายแล้ว
นี่
นิ้วโอ้หนีบมือ
หมดแล้วครับ
ไม่ใช่ตัวที่เดี๋ยวมีปัญหา ไปแบบว่ายังไม่ปล่อยเต็มที่
เป็นมดทุกตัวนะ
เราชำนาญนะ
มีสมบูรณ์แบบเลยสองตัวเลยเดี๋ยวที่ขาลุดเลย ขาเล็กขาหน่อย
ไหนอ๋อ
มี
มันมีอันนั้นอยู่กล้ามใหญ่อยู่ไม่เป็นไร อ๋อ
หลุดเยอะ
ขาหลุดด้วย
โอ้นี่โอ้นี่
เอา
อันนี้คือเป็นตายเนี่ย
ครับ ไป
เบน
ไม่ต้องมาไป
เป็นเหรอ
ไหนอะ นั่นมันคีบอยู่เบอร์
ไม่มันติดเฉยๆตายแล้วไหม
อ๋อ ตื่น
ตื่น
อ๋อตัวนี้
หัวใจ
เดี๋ยวไม่แน่ใจ
เอ็กขอดอง อย่าตายนะสุดท้ายเลยให้ดีนะลูกนะ ตื่นลูกตื่น รอด นะรอด
หรือมันอยู่บนบกเกินไปอ้าว
อย่าหน้าหน่อยตัวนี้ทำไมอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งปล่อยกัน เล่ก่อนนี่มันตายไม่ตาย
เดี๋ยวให้มันฟื้นก่อน
ลองเล่ให้มันดิกก่อน
สลบไป
มันต้องการน้ำไหม
มันคัดน้ำหนักเลยมั้ย
เดี๋ยว
เอาไม้น้ำ
ตัวเอื้อนแล้ว
ระวังครับ
ตัวนั้นใส่ไหม
ดูจังเดี๋ยวดู
อ๋อ ใส่เขาหน่อย ไม่น่าจะตายเลยนะตัวนั้นจริง
เดี๋ยวถ้า
ไปลูกไป
ไอ้
ตัวนะตัวนี้
จะไปมันจะเอามีดไปกันเลย ไอ้ตัวนี้ทำหรือวะ ทำไมอ่ะ
เป็นอะไร
จะตายนะมันเหมือนกับแบบ
น้อยใจ
มีน้ำไหมสักทีโอ้ไม่มีน้ำนะ
มี
มีน้ำไหม
มีน้ำเอามาคนเลย
เพื่อมานั่นนำเลย
เหมือนกับว่าเพื่อนใส่วะ
ขาดน้ำไหม
ได้
ลองเทไปเลยที่ มันไม่ตายทีนี้แต่ว่ามัน
กินน้
แรง
ระวังครับ
ที่ทำเลยที่ทำนี่
ใส่
นิดแต่
ใส่วะ
ำ
ตื่น
เอาน้ำ
อยู่นาน
ไปเร็ว ตัวเดียวเลยยอดสุดท้ายเลยต้องเปลี่ยน
นั่นแหละที่เป็นอบรมมา
มันหลับแทนทุกตัวเลยมั้งไง
จะโดนมันเยอะ
หายท้องไหม
ไม่โดนนั่นนะเพื่อไม่ปิ่นด้วย
น่าจะไม่ไหวแล้ว
หมดแรงด้วย
มันดุกดิกดูนะ
มันเหมือนกับแบบมันมีแหละแต่มันอ่อนอย่างแรงเลย
เนียนเกินนะ
มันอ่อนว่ะจิตเนี่ยบุกกามอะไรไม่มีเลย
ท่านธรรมยังอุทิศนาคาภาโยคนามาเส อิมินา ปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายา คุณุตตรา อาจาริยูปการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตกา ปิยามะมัง สุริโย จันทิมาราชา คุณวันตา นราปีจะ พมมาราจะ อินทาจะ โลกปา
ราชเทวตายโมมิตา มนุสสาจะ มัชฌัตตา เวริกาปิจะ สัพเพสัตตา สุขีโหนตุ ปุญญานิ ปะกตานิ เม สุขัง จาปิ นิทันเตตุ ขิปปัง ปาเปทโว มะตัง อิมินา ปุญญกัมเมนะ อิมินา อุททิเสนะ จะ ขิปปาหัง สุระเพ เทวา ตัณหุปาทานาเช
ทานัง เย สันตาเน หินา ธัมมายาวา นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพทา เยวา ยัตถะ ชาโต ภเว ภเว อุชุจิตตัง สติปัญญา สัลเลโข วิริยัง หินา
มารา ละภันตุ โนกาสัง กาตุญจะ วิริเยสุ
เม พุทธาธิปาวโร นาโถ ธัมโม นาโถ วรุตตโม นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถ ตโร มะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสัง ละภันตุ มา ทีเน นาโถ ปัตโต สัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจัง ปะกาเสติ มหาเวรัง สัพพะพุทเทนะ มะไมหัง เอเตนะ สัพเพ มารา ปะลายันตุ อิทัง โน ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย
เจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้ไปให้ทั้งศาลบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งศาลตายสู่กัน คนเคยร่วมเคยรับสมัครขายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ท่านเจ้ากรรมนายเวรในเทวันขอให้ท่านโมทนา สาธุเชิญครับผม